ด้านรองนายกเมืองพัทยาได้ลงพื้นที่ไปตรวจความเรียบร้อยพร้อมกับยืนยันความพร้อมในการจัดงาน MONO29 PATTAYA COUNTDOWN 2022 ที่จะจัดการระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 ธันวาคมนี้ ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ย้ำนะครับว่าคนที่จะไปร่วมงานต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อย 2 เข็มครับ นายวุฒิศักดิ์เริ่มกิจการรองนายกเมืองพัทยาลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยและความพร้อมในการจัดงานเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ MONO29 PATTAYA COUNTDOWN 2022 โดยเน้นย้ำมาตรการด้านสาธารณสุขที่สบคกำหนด โซนคอนเสิร์ตเนี่ยจำกัดผู้เข้าชมแค่ 2,500 คนเท่านั้น มีการเพิ่มความเข้มงวดการตรวจคัดกรองคนที่เข้าร่วมงานต้องฉีดวัคซีน 2 เข็ม แสดงผลการตรวจหาเชื้อภายใน 72 ชั่วโมง ที่สำคัญทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัย 100% นอกจากนี้ยังได้วางกำลังทั้งตำรวจและเทศกิจเกือบ 400 นายดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวไปฟังเสียงครับ
อ๋อเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเรื่องเกี่ยวกับโควิด -19 ซึ่งขณะนี้เนี่ยมันมีสายพันธุ์ใหม่โอมิครอนเนี่ยเข้ามาทำให้ประชาชนหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะหวั่นใจในเรื่องของตรงนี้ทางเมืองพัทยาเองโดยท่านนายกเมืองพัทยาเนี่ยได้กำชับเป็นอย่างมากว่า เราจะมีการตรวจ โควิดเนี่ยนะครับ2ชั้นนะฮะ ชั้นแรกก็คือ ชั้นที่ประชาชนนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาดูงานเนี่ย มันสามารถเข้าได้หลายจุดเราก็จะตรวจทุกจุดนะครับประมาณ 4-5 จุดที่จะเข้างานเนี่ยนะครับ พอเข้ามาในงานแล้วเนี่ยพอคนที่จะเข้ามาดูดนตรีซึ่งมีที่นั่งให้ดูอะไรดูเนี่ยก็ต้องตรวจอีกรอบหนึ่งนะครับต้องผ่านการตรวจ2รอบนะครับแล้วก็สวมแมส 100% แล้วก็มีการใช้พกแอลกอฮอล์ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเพราะว่าเราประมาทไม่ได้ตรงนี้ครับผม
MONO29 PATTAYA COUNTDOWN 2022 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 ธันวาคมนี้ที่ท่าเทียบเรือแหลมบาลีไฮจังหวัดชลบุรีนะครับงานนี้จัดเต็มครับมีศิลปินมากมายเช่นป๊อปปองกูล ปามี่ หนุ่มกะลา โปเตโต้ เดอะทอยส์ โยบอยทีเจ เจเจตริน ลาบานูน บิ๊กแอส เคลียร์ ฟักลิงฮีโร่ เดอะซัน และอีกมากมาย ที่พิเศษสุดเลยนะครับก็คือศิลปินแบมแบม GOT7 ศิลปินเกาหลีสายเลือดไทยที่จะมี big surprise มาฝากกันด้วย เนื่องจากมีการจำกัดจำนวนผู้เข้าชมนะครับทางช่อง MONO29 ก็เลยอยากจะเอาใจผู้ชมทั้งประเทศด้วยการยิงสัญญาณถ่ายทอดสดในวันที่ 29 ถึง 30 ธันวาคมทางช่อง MONO29 Music Station หมายเลข 202 ผ่าน 3BB Giga TV ตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ส่วนวันที่ 31 ธันวาคมถ่ายทอดสดบรรยากาศนับถอยหลังเข้าสู่วันใหม่นับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ตั้งแต่ 4 ทุ่มเป็นต้นไปครับ